ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้นะผมจะมาสรุปนะครับบทที่สามนะครับปีที่สองเล่มที่ห้านะครับ เปิดบทนี้มานะครับจะเป็นมุมมองของอาจารย์ชบาชิระนะครับ เธอตื่นขึ้นมานะครับ วันนี้เป็นวันสอบพิเศษ เธอเช็คสภาพตัวเองนะครับและรู้สึกว่าสภาพตัวเองนั้นแย่มาก แล้วเธอก็แต่งตัวไปที่โรงเรียนนะครับ เพราะว่ามีประชุมเกี่ยวกับการสอบนั่นเอง โดยมีการบอกว่านะครับห้ามเข้าไปแทรกแซงนะครับที่ทำให้นักเรียนเนี่ยตอบแบบที่ตนต้องการ และการสอบนี้นะครับเคยจัดมาแล้วนะครับเมื่อ สิบเอ็ด ปีที่แล้ว โดยอาจารย์นะครับแต่ละห้องเนี่ยจะสลับกันคุม แต่ว่ารอบนี้นะครับก็คือไม่ได้สลับกันนั่นเอง และอาจารย์โฮชิโนมิยะนะครับถามชบาชิระว่าเมื่อคืนนอนน้อยหรอดูเหมือนจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลย เหมือนเป็นการยั่วยุมากกว่านะครับ เพราะการสอบนี้นะครับเป็นการสอบที่อาจารย์เคยสอบมาก่อน แล้วก่อนที่ทั้งคู่จะแยกย้ายกันอาจารย์โฮชิโนมิยะบอกว่า เธอนั้นไม่คู่ควรกับห้อง A หรอก วันที่ สิบเจ็ด นะครับกันยายน หลังจากพักกลางวันจะมีการสอบแบบเอกฉันท์จัดขึ้น และจัดขึ้นตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาไอโนโคจิครับเดินเข้ามาในห้อง เขาได้ที่นั่งนะครับที่เคยนั่งเมื่อปีที่แล้ว คือตรงริมหน้าต่างนะครับ การนั่งถ้าจะเป็นการนั่งแบบสุ่มก็คือจะสุ่มที่นั่งให้นั่นเอง การสอบนะครับคือจะโหวตผ่านทางแท็บเล็ต และก็มีนะครับคู่อีเคกับชิโนฮาระคุยกันว่าถ้าสอบเสร็จแล้วไปห้างกันเถอะ เพราะว่าคิดว่าเป็นการสอบง่ายๆ น่าจะสอบกันเสร็จเร็วนั่นเอง และการสอบนี้นะครับไม่รู้ว่าใครโหวตให้ใครก็คือจะไม่เปิดเผยชื่อนั่นเอง และยังมีที่กั้นนะครับกันการมองกันอีกด้วย และอาจารย์ได้เก็บมือถือของทุกคนซากุระนะครับมาถามไอโนโคจิว่าตอนเย็นว่างไหมอยากคุยเรื่องงานวัฒนธรรม เธอเริ่มรวมความกล้ามาถามครับไอโนโคจิตอบตกลงไป อาจารย์ชบาชิระนะครับดูเหม่อลอย จนอาจารย์ที่คุมสอบอีกคนเนี่ยต้องบอกว่าเริ่มสอบได้แล้วครับอาจารย์ชบาชิระ และแล้วนะครับการสอบก็เริ่มต้นขึ้น เมื่อเวลานับถอยหลังจนหมดนะครับคำถามข้อที่หนึ่งก็ขึ้นมาคำถามครับมีอยู่ว่าในภาคเรียนที่สามการสอบครั้งสุดท้ายนั้นจะเลือกต่อสู้กับห้องอะไร สู้กับห้อง A ซากายานางิชนะบวกหนึ่งร้อยแต้มนะครับ ห้อง B อิจิโนเซะชนะบวกห้าสิบแต้ม ห้อง D ริวเอ็นชนะบวกศูนย์นะครับ โดยถ้าเลือกห้องใดแล้วต่อให้ลำดับห้องนะครับจะเลื่อนแต่ก็จะได้สู้กับห้องนั้นเหมือนเดิม และห้องที่เราเลือกยังต้องเลือกห้องเราด้วย ซึ่งถ้ามีห้องไหนนะครับที่เลือกแล้ว match กันก่อนก็จะได้ต่อสู้กันนะครับ แล้วห้องที่เหลือก็จะได้ต่อสู้กันนั่นเอง ผลโหวตในรอบแรกนะครับ สู้กับห้อง A ห้าคน ห้อง B ยี่สิบเอ็ด คน ห้อง D สิบสาม คน เนื่องจากไม่เป็นเอกฉันท์นะครับ จึงมีเวลา สิบ นาทีที่เป็นช่วงที่ทำอะไรก็ได้ โดยโฮริกิตะนะครับที่เป็นผู้นำบอกว่าอยากเลือกห้อง B เป็นคู่ต่อสู้ เพราะว่าอิจิโนเซะเนี่ยน่าจะสู้อย่างยุติธรรม เป็นการสู้กันด้วยศักยภาพล้วนๆ และเขาอยู่ห้อง B ถ้าเราชนะเนี่ยเราจะได้ ห้าสิบ แต้มด้วย และตอนนี้นะครับห้องของเรานั้นนะครับก็คือแต้มห้องระหว่างห้อง B C D เนี่ยใกล้เคียงกันมาก และยังคิดว่าตอนนี้ห้องของอิจิโนเซะเนี่ยกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่แย่โฮริกิตะถามความคิดเห็นของคนอื่น โดยฮิราตะนะครับบอกว่าเห็นด้วย เพราะการต่อสู้กับห้อง A นะครับได้หนึ่งร้อยแต้มก็จริง แต่ว่าห้อง A นั้นเป็นคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งมาก เคก็เห็นด้วยเหมือนกันเพราะการสู้กับห้องริวเอ็นไม่ได้อะไรเลย จากนั้นเขาก็เข้าสู่การโหวตนะครับ ห้อง A ศูนย์ ห้อง B สามสิบเก้า ห้อง D ศูนย์ การโหวตเป็นเอกฉันท์นะครับ ดังนั้นการสอบที่จะเกิดขึ้นครั้งสุดท้ายนะครับในภาคเรียนที่สามเนี่ย ห้องเราได้กำหนดห้อง B เอาไว้ ถ้าห้อง B เลือกห้องเราเนี่ยทั้งสองห้องก็จะได้สู้กัน ต่อไปนะครับเป็นคำถามข้อที่สอง ถ้าเลือกสถานที่ที่ไปทัศนศึกษาปลายเดือนพฤศจิกายนเนี่ยจะไปที่ไหน หนึ่ง ฮอกไกโด สอง เกียวโต สาม โอกินาวา ผลโหวตในรอบแรกนะครับฮอกไกโด สิบเจ็ด คน เกียวโต สาม โอกินาวา สิบเก้า ไม่เป็นเอกฉันท์นะครับ เข้าสู่ช่วง สิบ นาที มีหลายคนครับเสนอมา บางคนบอกว่าอยากไปโอกินาวาเพราะว่าอยากไปดำน้ำมั่งล่ะ ไปฮอกไกโดไปเล่นสกีมั่งล่ะ ส่วนคนที่อยากไปเกียวโตนั้นเป็นเหมือนอากาศโดยแท้นะครับ เพราะว่ามีน้อยมาก คุยกันจนหมดเวลานะครับ หรือว่าเถียงกันจนหมดเวลาแหละ โดยที่ยังตกลงกันไม่ได้นะครับ ผลโหวตรอบที่สองฮอกไกโด สิบแปด เกียวโต สาม โอกินาวา สิบเจ็ด โดยรอบนี้นะฮะจะให้ส่งตัวแทนนะสามคนที่อยากไปแต่ละสถานที่นะครับ เอาไปยิงฉุบกัน ฮอกไกโดชนะนะ ผลโหวตรอบที่สามฮอกไกโด สามสิบเก้า เกียวโต ศูนย์ โอกินาวา ศูนย์ แต่ว่าต้องไปลุ้นด้วยนะว่าห้องอื่นจะเลือกอะไรกัน เป็นเอกฉันท์ครับไปข้อต่อไป คำถามข้อที่สามครับมีเลือกสามแบบ หนึ่ง ถ้าแต้มที่ได้รับแต่ละเดือนเนี่ยเป็นศูนย์เป็นระยะเวลาหกเดือน แต่จะได้ Protect Point นะสามคนในห้อง แต่จะให้แบบสุ่มนั่นเอง สอง ถ้าแต้มที่ได้รับแต่ละเดือนเนี่ยลดลงครึ่งหนึ่งเป็นระยะเวลาหกเดือน แต่เลือกคนที่จะได้รับ Protect Point ได้หนึ่งคน สาม หากไม่เลือกตัวเลือกเหล่านี้ การสอบข้อเขียนครั้งต่อไป คนที่ได้คะแนนมากสุดห้าอันดับแรก แต้มส่วนตัวจะกลายเป็นศูนย์ ถ้าโหวตเลือกแบบที่สองเป็นเอกฉันท์ครับ จะต้องโหวตชื่อคนที่ได้รับด้วย ผลโหวตรอบแรกทำให้เป็นเอกฉันท์ โดยความคิดเห็นของคนในห้องนั้นมีมากมาย แบบที่หนึ่งนะครับ ถ้าไม่รับแต้มหกเดือนเนี่ยเป็นปัญหาแน่นอน แต่ได้รับ Protect Point นะครับสามคนนั้นคุ้มมาก แต่ว่าเป็นการให้แบบสุ่มครับ โดยถ้าดันสุ่มไปให้คนที่ไม่จำเป็นเนี่ยก็เหมือนเสียแต้มฟรี แบบที่สามถ้าเสียแต้มห้าคนเนี่ยเหลือศูนย์ มีคนเสนอบอกว่าเสีย สองแสนห้าหมื่น เพราะได้ต่อเดือน ห้าหมื่น ใช่ไหม ที่เหลือ สามสิบสี่ คนเนี่ยได้ หนึ่งจุดเจ็ด ล้าน ก็หารด้วย สามสิบเก้า แล้วก็จะได้คนละ สี่หมื่นสามพันห้าร้อยแปดสิบเก้า โดยโฮริกิตะบอกว่าเลือกยาก หลังจากนั้นนะครับยูคิมุระมีข้อเสนอขึ้นมา บอกว่าอยากให้เลือกแบบที่สอง และ Protect Point เนี่ยให้กับโฮริกิตะ ตอนแรกที่ได้ยินนะครับก็มีอึ้งกันบ้าง แต่ยูคิมุระนะครับอธิบายว่าโฮริกิตะเนี่ยจะเป็นผู้นำห้องและต้องไปสู้กับผู้นำห้องอื่น ซึ่งมันอันตราย ตกลงนะครับโหวตให้กับโฮริกิตะ ผลโหวตรอบที่สองนะครับเป็นแบบที่สอง สามสิบเก้า เลย เป็นแบบเอกฉันท์นะครับ แล้วก็ทั้งห้องโหวตให้กับโฮริกิตะนะครับ คำถามข้อที่สี่ สิ่งที่เลือกต่อไปนี้จะนำไปใช้ในการสอบข้อเขียนท้ายภาคเรียนที่สอง หนึ่ง เพิ่มความยากของข้อสอบ สอง เพิ่มบทลงโทษ สาม ผลตอบแทนน้อยลง ผลโหวตรอบแรกนะครับ เพิ่มความยากเนี่ยได้หก สอง เพิ่มบทลงโทษ สิบแปด สาม ผลตอบแทนลดลงอ่ะสิบห้า ไม่เป็นเอกฉันท์นั้นเข้าสู่ช่วงสิบนาที โดยทั้งห้องนะสรุปผลโหวตครับคือเพิ่มบทลงโทษ ก็คือผลโหวตรอบที่สองเนี่ยเพิ่มบทลงโทษ สามสิบเก้า คน แล้วก็ผ่านข้อสี่ไปนะครับ สอบเสร็จไปสี่ข้อแล้วเพิ่งใช้เวลาไปหนึ่งชั่วโมง ดังนั้นจึงมีนักเรียนคิดว่าข้อสอบนั้นไม่ยากเลย เหลือข้อเดียวก็เสร็จแล้ว สีหน้าของอาจารย์ชบาชิระนะครับดูแย่ลง ฮิราตะเลยถามว่าอาจารย์เป็นอะไรไหม อาจารย์บอกว่าสบายดีและไม่เป็นอะไร และแล้วนะครับข้อสอบข้อสุดท้ายนะครับก็เหมือนโยนระเบิดลงมาในห้องนะครับ คำถามข้อที่ห้าคือ ถ้าเลือกไล่คนออกหนึ่งคนจะได้รับหนึ่งร้อย class point จะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย ไอโนโคจิที่เคยสัญญากับโฮริกิตะว่าจะเลือกอันแรกเสมอในครั้งแรก แต่รอบนี้เขาคิดว่าอย่างที่สองน่าจะเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมกว่า ดังนั้นจึงเลือกอันที่สอง ผลโหวตรอบแรกเห็นด้วยสองไม่เห็นด้วยสามสิบเจ็ดอาจารย์นะครับดูเหมือนสติหลุดไปแล้วจนคนคุมมีคนต้องทักไม่เป็นเอกฉันท์นะครับเข้าสู่ช่วงสิบนาทีซูโดถามโคเอนจิว่าโหวตอะไรไปโคเอนจิก็กวนประสาทบอกว่าต้องบอกด้วยเหรอโดยทั้งห้องนะครับคิดว่าหนึ่งโหวตเนี่ยคือโคเอนจิและหนึ่งโหวตคือใครก็ไม่รู้โฮริกิตะบอกว่าไม่ต้องตกใจอีกหนึ่งคนคือไอโนโคจิและได้เล่าเรื่องที่เตรียมกับไอโนโคจิไว้ว่าจะโหวตให้ไม่ตรงกันเพราะไม่อยากให้เกิดผลลัพธ์ที่ไม่คาดฝันขึ้นแล้วก็เริ่มโหวตรอบที่สองเห็นด้วยสองไม่เห็นด้วยสามสิบเจ็ดเหมือนเดิมเมื่อเห็นผลโหวตออกมาอย่างนี้นะครับโฮริกิตะก็อึ้งนะครับแล้วก็มองไปที่ไอโนโคจิไอโนโคจินะเลยบอกว่าเขาลงไม่เห็นด้วยทั้งครั้งแรกและครั้งที่สองนั่นแหละโฮริกิตะบอกว่าถ้าใครที่เห็นด้วยเนี่ยอยากให้บอกตรงๆว่าทำไมถึงเห็นด้วยและคุชิดะก็พูดขึ้นมานะครับว่าโฮริกิตะซังจะไม่เป็นอะไรใช่ไหมจะไม่มีใครต้องโดนไล่ออกใช่ไหมโฮริกิตะยังคงยืนยันคำเดิมว่าไม่อยากให้มีใครโดนไล่ออกฮิราตะนะก็พูดขึ้นมาว่าแค่หนึ่งร้อย class point เนี่ยไม่คุ้มกับเพื่อนหายไปหนึ่งคนหรอกนะโคเอนจิบอกว่าเขาโหวตที่เห็นด้วยนั้นทั้งสองครั้งจริงๆโดยโคเอนจินะครับให้เหตุผลว่าเขาได้แต้มเพิ่ม หนึ่งหมื่น ทุกเดือนก็ดีอยู่แล้วและยังบอกอีกว่าไม่เคยเห็นใครเป็นเพื่อนด้วยนะครับที่โคเอนจิไม่กลัวโดนไล่ออกนะครับเพราะว่าโฮริกิตะบอกว่าถ้าได้ที่หนึ่งการสอบบนเกาะร้างเนี่ยจะปกป้องโคเอนจินั่นเองระหว่างนั้นครับโฮริกิตะก็ถามว่าไอ้คนที่โหวตเห็นด้วยเนี่ยช่วยบอกได้ไหมว่าทำไมถึงโหวตเห็นด้วยและแล้วการโหวตครั้งที่สามก็เริ่มขึ้นเห็นด้วยสองไม่เห็นด้วยสามสิบเจ็ดครั้งนี้ก็เหมือนเดิมนะครับครั้งนี้นะครับก็เหมือนเดิมก็คือมีโคเอนจิกับใครไม่รู้อีกหนึ่งคนโดยโคเอนจิบอกว่าถ้ากลัวเวลาหมดก็โหวตเห็นด้วยซะเลยฮิราตะบอกว่าการที่มีคนโดนไล่ออกนั้นไม่ใช่เรื่องดีคุชิดะก็สนับสนุนนะครับผลโหวตรอบที่สี่เห็นด้วยสองไม่เห็นด้วยสามสิบเจ็ดเหมือนเดิมนะเหมือนย้อนเวลากลับไปเลยซูโดนะครับบอกว่าห้องของริเวนเนี่ยน่าจะโหวตไล่ออกหนึ่งคนจะชัวร์ห้องอิจิโนเซะไม่น่ามีคนโดนไล่ออกส่วนห้องซากายานางิเนี่ยเดาไม่ถูกอากิโตะบอกว่าหนึ่งร้อยแต้มเนี่ยอาจทำให้เราเสียใจวันหลังก็ได้และอากิโตะนะครับก็บอกว่าโหวตไม่เห็นด้วยเหมือนกันซูโดนะครับบอกโคเอนจิว่าได้ที่หนึ่งบนเกาะร้างแล้วอย่าคิดว่าทำตัวไม่ช่วยห้องได้ตลอดเถอะแต่โคเอนจิก็บอกว่าใครกันที่ทำประโยชน์ให้ห้องมากกว่าโฮริกิตะนะครับยื่นข้อเสนอให้โคเอนจิบอกว่าถ้าโหวตไม่เห็นด้วยเนี่ยโฮริกิตะจะจ่าย หนึ่งหมื่น แต้มให้โคเอนจิจนจบการศึกษาโคเอนจิตอบตกลงเพราะมีอาจารย์ชบาชิระอยู่ด้วยมาเป็นพยานครับผลโหวตครั้งที่ห้าเห็นด้วยหนึ่งไม่เห็นด้วยสามสิบแปดวนลูปเดิมนะครับสิบนาทีเหมือนเดิมเคนะครับถามเข้ากับโฮริกิตะว่าพอรู้ไหมว่าใครเป็นคนโหวตเห็นด้วยโฮริกิตะบอกว่าถ้าเดาอาจจะถูกแต่ไม่อยากเอ่ยชื่อออกมานั่นเองไอโนโคจิบอกว่าฮิราตะเดาไม่ถูกเลยเหรอเป็นใครเพราะสนิทกับหลายคนฮิราตะบอกว่าเดาไม่ถูกจริงๆหลังจากนั้นครับก็เหมือนเล็งเป้าไว้แล้วตั้งแต่แรกเลยถามไปที่คุชิดะบอกว่าพอจะรู้อะไรบ้างไหมโฮริกิตะนะครับมองด้วยความไม่พอใจนะครับคุชิดะตอบว่าไม่รู้เหมือนกันถ้าคอยดูหลังจากนี้แล้วรู้เนี่ยจะบอกที่หลังต่อไปนะเป็นผลโหวตตั้งแต่รอบที่หกถึงรอบที่แปดผลโหวตก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับก็คือเห็นด้วยหนึ่งไม่เห็นด้วยสามสิบแปดอาจารย์ชาบาชิระนะแทบทรุดจนต้องท้าแท่นสอนเอาไว้แต่เธอก็บอกไม่เป็นไรเธอพูดออกมาว่าเธอไม่มีสิทธิ์ในการแนะนำการเลือกแต่เธออยากเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟังอาจารย์ที่อยู่ด้านหลังนะตักเตือนนะครับแต่อาจารย์ชาบาชิระเนี่ยบอกว่าไม่ได้แนะนำให้เลือกแค่จะเล่าเรื่องทุกคนนะครับตั้งใจฟังมากเธอบอกว่าเธอเคยสอบการสอบนี้มาก่อนรวมถึงการสอบข้อที่ห้านั้นนะซึ่งเป็นข้อสุดท้ายเนี่ยยังเหมือนกันอีกด้วยเธอบอกว่าจงทำทุกอย่างโดยไม่เสียใจในผลลัพธ์แม้ว่าจะแย่ก็ตามจงหาวิธีซะเวลายังมีอยู่โฮริกิตะนะครับบอกว่าเธอนั้นไม่ได้เป็นศัตรูแต่เธอจะอยู่เคียงข้างเองโฮริกิตะนะพูดโดยไม่เอ่ยชื่อคนคนนั้นออกมา เธอพยายามเกลี้ยกล่อมบุคคลที่โหวตเห็นด้วยต่อไป ผลโหวตรอบที่เก้าเหมือนเดิมนะครับภาพย้อนชัดๆเลยโฮริกิตะนะครับไม่อยากพูดชื่อ แต่เวลาใกล้มาทุกทีแล้ว ก็จบไปแล้วนะสำหรับสรุปนะครับบทที่สามนะครับเล่มที่ห้านะครับของชั้นปีที่สองนะครับ ก็ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าใครชอบนะฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับ